การเกิดใหม่ของบุรุษสู้ชีวิตตอนที่ 35 ไม่มีที่อยู่สำหรับผู้อ่อนแอ หนิงเฉิงไม่ได้มีความคิดที่จะเข้าร่วมงานประมูลเลย นั่นก็เพราะว่าเขามีเงินเหรียญทองไม่กี่เหรียญเท่านั้น และไม่มีของดีอื่นใดเลยในการประมูลนี้ ต่อให้เขามีเหรียญทองมากกว่านี้ มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก เพราะยังไงก็มีคนที่ร่ำรวยกว่าเขาอยู่แน่นอน ผู้อาวุโสทั้งสองน่าจะเพิ่งมาถึงเมืองมินกอตและข้ามีลางสังหรณ์ว่าท่านไม่มีแผนที่ของเมืองมินกอตและท่านก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับกองกำลังหลักใดๆในเมืองมินกอตด้วย ข้าขอเสนอขายด้วยราคาไม่แพง ข้าขอแค่50ไม่สิ30เหรียญเงินก็พอ เด็กผู้หญิงที่เห็นหนิงเฉิงและอันยี่มาถึง เธอก็เข้ามาขายของของเธอทันที ดวงตาของเธอเฉียบคมมาก เพียงมองแวบเดียวก็สามารถระบุได้ว่าหนิงเฉิงและอันยี่ไม่ใช่ขาประจำของเมืองมินกอตและไม่ได้มาจากบริเวณทะเลมินกอตด้วยหนิงเฉิงหยิบเหรียญทองออกมาและมอบให้กับเด็กผู้หญิงคนนั้นก่อนจะพูดว่า ตกลง ข้าอยากได้แผนที่เมืองนะเงินที่เหลือเจ้าไม่ต้องทอนก็ได้อ้อข้าขอใบประกาศงานประมูลด้วย เด็กผู้หญิงตัวน้อยคนนี้เห็นว่าหนิงเฉิงใจปล้ำมาก เธอจึงรีบคว้าเงินเหรียญทองเอาไว้ ขณะเดียวกัน เธอก็หยิบตำราสองเล่มออกมามอบให้กับหนิงเฉิงด้วยความรวดเร็วคล่องแคล่วหนิงเฉิงอยากจะถามอะไรอย่างอื่นอีก แต่เด็กสาวคนนั้นก็เดินจากไปแล้ว เขามองไปรอบๆและเห็นสายตาจำนวนมากกำลังมองมาหนิงเฉิงก็เข้าใจขึ้นเล็กน้อยว่าดูเหมือนที่นี่จะมีการแข่งขันกันสูง ก่อนอื่นเราไปหาที่พักกันก่อนเถอะหนิงเฉิงพูดกับอันยี่ขณะเดียวกันเขาก็ดึงอันยี่เดินไปตามท้องถนน ในชีวิตที่แล้วแม้ว่าหนิงเฉิงจะไม่ใช่คนร่ำรวย แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีที่อยู่อาศัย แต่หลังจากมายังโลกใบนี้แล้วหนิงเฉิงก็ไม่พบที่ที่ปลอดภัยสำหรับการหลับนอนเลย ที่นี่คือเมืองบินก๊อตไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เขาจะต้องอาศัยอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลาหนึ่ง ดังนั้นเขาจะต้องหาที่พักให้ได้ แน่นอนเขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถซื้อบ้านเป็นหลังที่นี่ได้ แต่อย่างน้อยๆมันก็น่าจะมีโรงแรมหรือโรงเตี๊ยมไว้พักผ่อน อันยี่ก็พยักหน้าให้ ไม่ว่ายังไงเธอก็ต้องติดตามหนิงเฉิงอยู่แล้ว หนิงเฉิงเปิดแผนที่ของเมืองมินกอตขึ้นมาดู และเห็นว่าแผนที่นั้นมีการทำเครื่องหมายไว้อย่างชัดเจน ด้วยป้ายกำกับของมหาอำนาจต่างๆ ชุมนุมมินกอตดูเหมือนจะเป็นขุมอำนาจที่ใหญ่ที่สุดในเมืองมินกอต พวกเขาควบคุมการซื้อขายของเมืองมากกว่า 50% และมีเหล่ากองกำลังจอมยุทธอยู่ในครอบครองขุมกำลังอันดับที่ 2 คือ ปราสาทหมาป่า อันดับที่ 3 คือ หมู่บ้านหัวไห่ ในขณะที่หนิงเฉิงกำลังมองดูแผนที่อยู่นั้น เขาก็สัมผัสได้ว่ามีคนยืนอยู่ข้างหน้าเขาหนิงเฉิงเงยหน้าขึ้นไปมอง และเห็นสาวสวยสวมชุดสีแดงที่อยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่ 2 ผู้หญิงในชุดสีแดงคนนี้ดูสวยและงดงามมาก มีเพื่อนผู้หญิงสองคนที่สวยงามไม่แพ้กันยืนอยู่ข้างๆเธอ เมื่อดูจากการแต่งกายของสหายทั้งสองแล้วหนิงเฉิงก็สรุปได้ว่าพวกเธอเป็นคนรับใช้ของหญิงสาวที่สวมชุดสีแดง ท่านเพิ่งจะมาถึงเมืองมินกอตหรือ ผู้หญิงในชุดสีแดงคนนี้ชี้มาที่หนิงเฉิงและถามอย่างตรงไปตรงมาหนิงเฉิงก็รู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อยเขาเพิ่งจะมาถึงที่นี่แล้วมันมีปัญหาอะไรนักหนาเหรอเมื่อเผชิญหน้ากับผู้หญิงในชุดสีแดงหนิงเฉิงก็รู้สึกว่าตัวเองอึดอัดเล็กน้อย ใช่แล้วข้าและลูกพี่ลูกน้องของข้าเพิ่งมาถึงเมืองมินกอตหนิงเฉิงตอบกลับอย่างสงบในขณะที่เขากำลังกำหมัดแน่นเขารู้ว่าเขาไม่สามารถยั่วยุใครได้ในเมืองบินกอต โอ้นี่ลูกพี่ลูกน้องของเจ้างั้นเหรอ ผู้หญิงในชุดสีแดงกวาดสายตาไปที่อันยี่ขณะที่หนิงเฉิงเห็นแบบนั้นเขาก็ตระหนักได้ว่าวัตถุประสงค์ของผู้หญิงในชุดสีแดงดูเหมือนจะเป็นอันยี่ โดยไม่รอให้หนิงเฉิงตอบผู้หญิงในชุดสีแดงจึงพูดอีกครั้งว่า ข้าชอบลูกพี่ลูกน้องของเจ้ามากข้าเป็นคนจากหมู่บ้านหัวไห่ให้ลูกพี่ลูกน้องของเจ้ามากับข้าและข้าจะปฏิบัติต่อนางเป็นอย่างดี เมื่อได้ยินแบบนั้นหนิงเฉิงถึงกับขมวดคิ้วแน่นทันทีก่อนจะพูดว่า ต้องขออภัยด้วยลูกพี่ลูกน้องของข้าจะไม่ไปกับใครทั้งนั้นข้าสามารถดูแลนางได้ <laughs> งั้นเหรอถ้าเจ้าไม่ปล่อยลูกพี่ลูกน้องของเจ้าให้มากับข้าเจ้าจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ผู้หญิงในชุดสีแดงคนนี้ไม่คิดว่าหนิงเฉิงจะกล้าปฏิเสธเธอเธอตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นชาทันที อย่างไรก็ตามเธอก็คิดได้ทันทีว่าหนิงเฉิงเพิ่งจะมาถึงเมืองมินกอตได้ไม่นานดังนั้นเขาจะไม่รู้ว่าหมู่บ้านหัวไห่น่ากลัวเพียงใดหนิงเฉิงสะกดข่มความโกรธเอาไว้เขารู้ว่าในเขตทะเลมินกอตเมืองมินกอตไม่ใช่สถานที่ที่ดีนักแต่เขาก็ไม่คิดว่าเมื่อเขามาถึงที่นี่ไม่เพียงแต่เขาพบว่าตัวเองกำลังประสบกับปัญหาเท่านั้นแต่เขาต้องมาเจอกับคนหน้าด้านอย่างผู้หญิงชุดแดงคนนี้ด้วย ลู่หยานพวกเขาทั้งสองเพิ่งจะมาเยือนเมืองมินกอตนี่หรือคือวิธีต้อนรับแขกของเจ้าหนิงเฉิงยังไม่ทันได้ตอบอะไรก็มีเสียงดังมาจากด้านข้าง เมื่ออันยี่ได้ยินเช่นนั้นเธอก็รู้สึกว่ามีคนมาช่วยแล้วมันทำให้เธอรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยหากเธอต้องแยกจากหนิงเฉิงและไปกับผู้หญิงชุดแดงคนนี้เธอจะไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นแล้วเมื่อได้เห็นแววตาของผู้หญิงในชุดสีแดงมันก็ทำให้เธอไม่สบายใจอย่างมากแถมยังทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวอีกด้วยหนิงเฉิงเองก็มองไปทางเสียงที่ดังขึ้นเขาเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่แต่งกายด้วยชุดที่สวยงามมากขอบตาของเขามีสีฟ้าอยู่ในนั้นร่างกายของเขาดูผอมบางแต่ระดับพลังยุทธของชายคนนี้สูงกว่าหญิงสาวในชุดแดงที่ชื่อลู่หยานซึ่งอยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่3แล้วเบื้องหลังของเขายังมีคนรับใช้ติดตามมาด้วยระดับพลังยุทธของคนรับใช้นั้นอยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่6ผู้หญิงในชุดสีแดงที่ชื่อลู่หยานก็ตอบโต้กลับทันทีว่า หมิวเหวินหงเจ้ากล้าต่อว่าข้างั้นเหรอ ครั้งก่อนข้าก็ปล่อยเจ้าไปแล้วครั้งนี้ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าอีกแน่ เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงที่เจ้าพาไปครั้งก่อนล่ะเจ้ายังมีหน้ามาว่าข้าอีกหรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้นชายที่ถูกเรียกว่าหมิวเหวินหงก็ตะคอกกลับอย่างเย็นชาว่า ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่คฤหาสน์หมาป่าแล้ว และยังสบายดีอีกด้วยเจ้าไม่ต้องมาสู่รู้เรื่องของข้า เจ้าสิเป็นสตรีแต่ก็ยังชอบนอนกับสตรีคนอื่นเจ้ามันเป็นคนที่ใสเสียไม่ใช่หรือ เมื่อได้ยินคำพูดของหมิวเหวินหงลู่หยานก็เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวทั้งสองก็เริ่มโต้เถียงกันทันที เมื่อฟังจากบทสนทนาคร่าวๆหนิงเฉิงก็เข้าใจอะไรบางอย่างว่าสองคนนี้คงไม่ลงรอยกันเขาดึงอันยี่เข้ามาใกล้ก่อนจะพูดว่า อันยี่ไปกันเถอะที่นี่เป็นหนังบ้านป่าเมืองเถื่อนอยู่นานๆคงไม่ดีแน่ อะไรกันในเมื่อเจ้ามาถึงที่นี่แล้วก็อย่าเพิ่งรีบไปสิ เมื่อเห็นหนิงเฉิงและอันยี่กำลังจะจากไปลู่หยานและหมิวเหวินหงก็หยุดทะเลาะกันทันทีหนิงเฉิงมองไปรอบๆและเห็นว่ามีคนเริ่มมุงดูกันเยอะแล้วไม่เพียงแต่พวกเขาจะมาแส่เรื่องชาวบ้านเท่านั้นแต่ยังแอบจับตาดูพวกเขาอีกด้วยเห็นได้ชัดว่าคนสองคนที่เถียงกันอยู่นี้คงมีอิทธิพลอย่างมากในเมืองมินกอตหนิงเฉิงก็สัมผัสได้ถึงจิตสังหารอันรุนแรงจากทั้งสองคนเขาพูดด้วยเสียงเอื่อยเฉยว่า ข้าและพวกเจ้าเป็นคนแปลกหน้าสำหรับกันใครก็ตามที่เข้ามาในเมืองมินกอตก็จะไม่สามารถออกไปได้งั้นหรือ เมื่อพูดคำเหล่านี้ออกไปแล้วหนิงเฉิงก็กำลังคิดหาหนทางว่าจะออกจากเมืองมินกอตได้อย่างไรคนรับใช้ของหมิวเหวินหงที่อยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่6ก็ไม่สามารถหยุดเขาได้และในระหว่างนี้เขาต้องรีบฆ่าหมิวเหวินหงและลู่หยานในตอนที่เขาเพิ่งจะเข้าเมืองมาและจากนั้นเขาก็ต้องรีบออกจากเมืองไปเมื่อดูจากท่าทีของหมิวเหวินหงและลู่หยานแล้วแม้ว่าเขาจะไม่ได้ฆ่าคนพวกนี้แต่ทั้งสองคนก็คงไม่ปล่อยเขาไปแน่ดังนั้นหนิงเฉิงต้องการที่จะฆ่าคนพวกนี้ให้หมดเพื่อขจัดปัญหาในอนาคต เนื่องจากเขาได้ทำให้คนพวกนี้ขุ่นเคืองเขาแล้วมันจะเป็นการดีกว่าที่จะทำให้คนพวกนี้ขุ่นเคืองจนถึงที่สุดเขาไม่จำเป็นต้องอ่อนข้อให้คนพวกนี้ เจ้าสามารถเข้าออกเมืองมีนก็ได้ตามสบายอยู่แล้วแต่ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไป ข้ามีทางเลือกให้เจ้าบอกผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเจ้าให้อยู่ที่นี่และเจ้าจะไปไหนก็ไป น้ำเสียงของหมิวเหวินหงยังคงน่ารังเกียจแต่ด้วยน้ำเสียงของเขานั้นก็เผยให้เห็นว่าสถานะของเขาในเมืองมีนกอตนี่สูงอย่างไม่ต้องสงสัยเลย โอ้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าข้าปล่อยให้สองคนนั้นจากไป ในขณะนั้นเองก็มีเสียงอุทานดังขึ้นมาคราวนี้มีคนสี่คนเดินเข้ามาหาพวกเขาเป็นชาย3คนและผู้หญิงอีกคนหนึ่งชายที่ยืนอยู่ข้างหน้าสุดนั้นสวมชุดสีฟ้าอ่อนและมีรูปร่างผอมเพรียวเล็กน้อยหนิงเฉิงสังเกตเห็นแล้วว่าทั้งสองคนมีสัญลักษณ์ที่เหมือนกันบนหน้าอกเห็นได้ชัดว่าทั้งสี่คนนี้มาจากที่เดียวกันหนิงเฉิงก็ได้แต่ส่ายหน้าในเมืองมินกอตมีกองกำลังที่ซับซ้อนปะปนกันไปเขาไม่แน่ใจว่าคนเหล่านี้ที่เพิ่งมาถึงมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือเขาหรือไม่ สิ่งที่ทำให้หนิงเฉิงตกตะลึงก็คือระดับพลังยุทธที่ต่ำที่สุดของคนทั้งสี่คือขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่6และหนึ่งในสี่คนนี้เป็นเด็กหนุ่มเสื้อคลุมสีน้ำเงินที่มีพลังยุทธสูงสุดเขาอยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่8แล้วแม้ว่าทั้งสี่คนจะมีอายุใกล้เคียงกับหนิงเฉิงและอันยี่แต่ระดับพลังยุทธของคนทั้งสี่นั้นก็สูงกว่าพวกเขามาก เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร บังอาจนักที่กล้าพูดกับข้าแบบนั้น เมื่อหมิวเหวินหงได้ยินแบบนั้น ความโกรธของเขาก็ปะทุขึ้นมาทันที ในเมืองมินคอตจะมีใครกล้าดูถูกเหยียดหยามเขาได้แบบนี้ คนพวกนี้ไม่รู้หรือว่าเขาคือนายน้อยแห่งพระราชวังหมาป่า